ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม vindictusเซิร์ฟ NA กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมกลับมาวันนี้เราก็มาอยู่กับในซีรีส์น้องLethorของเราเช่นเคยนะผมใน EP ที่ 8 นะผม คลิปนี้อัดวันที่ 8 เดือน 9 นะฮะ ก็ไม่รู้อีกเช่นเคยนะผมว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะครับผม แต่ก็ ไม่น่าจะเกินเดือนนี้แหละ เดือนกันยานี่แหละนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม quest ของเราต่อเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องเกริ่นอะไรมาก เพราะว่าเกริ่นมาเยอะแล้วนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเราก็กำลังจะจบดัน Downtown ใช่ไหม เช็คก่อน ใช่ เราจะจบ Downtown แล้วนะผม ซึ่งตัวสุดท้ายที่เราจะไปก็เป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่พูดมากความเพลง เราก็จะไปเริ่มกันเลยนะผม แต่ที่ผมสงสัยก็คือทำไมคลิปที่แล้วผมไม่ดูก่อนว่าเรากำลังจะจบ Downtown กันนะฮะ ซึ่งถ้าเราจบ Downtown ก็คือเราก็จบดัน 90 ทั้งหมดแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะเริ่มดัน 95 แน่นอนว่าบอสตัวแรกก็ ดูลาฮานครับผม แต่ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้มันชื่อว่าเฮกซักป่ะ สักอย่างหนึ่งนั่นแหละ <laughs> โอเค ไปลูก แต่ก่อนหน้านั้น ขอเรียก น้องอะไรนะ ชิจิมาก่อนนะฮะ เซอร์กิบัสหัวทองของเรา ตัวเล็กน่ารักนะ เตะไปลูก มาถึกเหรอ มาถึกแล้วไงล่ะลูก แต่มันอยู่ต่อหน้าเรามันก็ไม่ถึกนะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย เมื่อกี้นึกว่าเตะแล้วมีเอฟเฟกต์พิเศษมาด้วย ทำเอาตกใจเลยนะเมื่อกี้ ระเบิดเหรอ ไม่โดนครับผม มา ตัวแดงไม่กลัว เตะปืนไปก่อนลูก นั่นแหละ เรียบร้อย ไปเลยลูก วิ่งชาร์จหมัดครับผม ไม่ตกแน่นอน เพราะมันไม่มีให้ตกแน่ <laughs> ตกแน่ๆแหละ ดันพวกนี้ เพราะว่า อุ้ย ไม่ใช่สิ มันยังมีอยู่นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่คิดจะ ตกแน่ๆ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก อันนี้ เมื่อกี้ไม่นับนะ เพราะว่าผมรู้แล้วว่ามีหลุม เล่นมาเกือบ10ครั้งเพิ่งรู้ ดีงามลูกเอ๋ย โอเค ไม่ใช่ว่าเดินไปเดินมาเจอบอสนะ ไม่เอานะ เอ้ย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  เล่นไปซะแล้วมานี่เราเล่นงานตัวหลังก่อนเลย ระเบิดปล่อยไประเบิดปล่อยไป ปล่อยไปก่อน โอเค ลืมปิด Facebook อีกไม่เป็นไรฮะเสียงคงไม่เข้าขนาดนั้นหรอก <laughs> มังนะโอเค ยังไม่โอนี่หว่ามานี่ลูกอยู่ไกลเกินไปไม่ถึง โอเคเรียบร้อยฮะ วิ่งต่อไปครับผม ยาวๆฮะยาวๆ โอเคครับผมวิ่งไปลูกชาร์จไปด้วยก็ได้อะ ปึ้ง ตายไหมไม่ตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะเมื่อกี้ ถึกจังโลก คำถามคือเราปล่อยไปได้ไหม ไม่ได้ประตูจะไม่เปิด ถ้าไม่จัดการให้หมด มานี่ เตะตัดขาไปหนึ่งที ตรงนี้ล่ะถ้าขาดเวือง เรียบร้อยครับผมไปปีนขึ้นไป บอสอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ไม่ใช่ตรงนี้นะอีก นิดนึงอีกนิดนึงใช้คำว่าอีกนิดนึงมานี่ลูกอุ้ย เกือบ เรียบร้อย ไปเสร็จอีกสักสองตัว อุ้ยโดนเหรอท่านเนี่ย เมื่อกี้นึกว่ามันจะตีมานั้นน่ะ กดรอเคาน์เตอร์อย่างเดียวเลย ไปครับผมได้เวลา ปาชดากับบอสนะฮะ จะรอดไหมเนี่ยเรามีแปลงร่างอยู่โอเคน่าจะรอดเดี๋ยว ตรงนี้ห้ามพุ่งฮะ ถ้าคุณไม่มั่นใจในการพุ่งคุณตกตายได้แน่นอนดังนั้นเรากระโดดมาปกติก็ได้ครับผม <laughs> มาเลยโอ้เดี๋ยว เร็วเกินไปแล้วลูกอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยทำไมท่าเยอะจัง ท่าเยอะจังลูกเฮ้ยเดี๋ยว เกือบ มานี่ท่าผ่ากระเบื้องไปหนึ่งที เคาน์เตอร์ จึ๊บไม่ทันหรอกลูกมา แลนดิ้งท่าซูเปอร์ฮีโร่อุ้ยอะ อุ้ยอะ ไม่โดนฮะแต่รอบแรกโดนนะ จึ๊บสองมา โอ้ยมีสามด้วยเหรอ ไม่เอานะไม่เอา จึ๊บหนึ่ง ตายไปซะ จระเข้ฟาดหางครับผมจบสวยมาก อ๋อเย่ โอเคครับผมก็เรามาต่อกันเลยฮะหลังจากเราเคลียร์ ตัวประหลาดเคลียร์เพื่อนเราตบเพื่อนเราไปเมื่อกี้นะฮะมันก็ให้เรากลับมาที่สวนสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่ามันให้เรากลับมาทำไมนะแต่เอาเป็นว่า กลับมาครั้งนี้มันน่าจะมีอะไรดีๆมา ไม่รู้ <laughs> ให้กำลังใจตัวเองก่อนว่าอะไรดีๆนะฮะ โอเคไป วิ่งต่อไปเดี๋ยวเราก็รู้เองนั่นแหละว่ามันคืออะไรนะฮะ เราจะผ่านไปแบบยาวๆนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าทางไหนประตูปิดเราก็ต้องหยุดเคลียร์กันสักนิดนึงนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะฮะ ถ้าผ่ากระเบื้องไป มานี่โอเค เรียบร้อยประตูเปิดครับผมใครกันนะที่เป็นคนทำกลไกประตูปิดประตูเปิดเนี่ย ไว้ทีหลังแล้วกันเรื่องนี้ค่อยคิดทีหลัง โอเคไปคลิกซ้ายคลิกขวาไปลูกนั่นแหละ เจอกันอีกแล้วนะแจ๊ ท่านี้โอ้เดี๋ยว จึ๊ก มาเตรียมพร้อมดีฮะเตรียมพร้อมดีเตรียมพร้อมอย่างดีดี ถ้าผ่ากระเบื้องไปก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยหมดยังหมดแล้วใช่ไหม ถ้าผ่ากระเบื้องเสร็จไงต่อฮะแน่นอนนะผม เมื่อกี้ จะ landing ท่าซูเปอร์ฮีโร่นะฮะรู้สึกว่า mana ไม่พอ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ landing ท่าซูเปอร์ฮีโร่เป็นไง ยังไม่น็อกนะผมอุ้ยมันข้าง อ้าวล้มแบบนี้ก็ต้องยัดหน้าสิครับผม อ้าวเดี๋ยวลูก เรียบร้อยครับผมตีลังกาฟาดหน้านะฮะตีลังกาตรงไหนวะเนี่ย ท่าสูงชัดๆ จบครับผม อ้าวปัชดาครับผม คุณแม่นีมโผล่มาแล้วนะฮะ งานนี้แหละ น่าสนุกขึ้นแล้วล่ะโอเคครับผมเดี๋ยว quest ต่อไปมันจะให้เราสวมบทบาทเป็น แคลร์นะฮะมันแคร์อะไรล่ะซาร่าเซล่าสักอย่างหนึ่งนะฮะเราถึงจะส่ง quest และเดิน quest ต่อไปได้นะผมดังนั้น quest นี้ก็ ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยแล้วกันนะกว่าเราจะเดินถึง quest 95 ซึ่งมันนานเกินไปไหม นั่นสินะเคล่า speed 90 เนี่ยไม่มีปัญหาครับผมแต่เราจะมีปัญหาช่วงหลังๆนี้แหละ เยอะมากด้วย โอเคลูกไป ไหนมาดูซิ เรายังเล่น เขาเรียกว่าอะไรนะยัง สามารถ control ได้ดีไหมนะฮะในการเล่นฟิวนาโลเนี่ย ดาบโล่เนี่ย ไม่ค่อยได้จับนางเลยช่วงนี้ เฮ้ยเรียกว่าไม่ได้จับเลยดีกว่า <laughs> ไปลูก มา อุ้ย สบายครับผม ความเร็วขนาดนี้ อยากได้เหมือนกันนะ 1 2 ปกพอยไป1ที มานาหมด ไม่ใช่ stamina หมด โอเคนะฮะ ตรงนี้ตอนนั้นจะเป็นจุดฝึกปลาหอกนะครับผม แต่ตอนนี้เราไม่ใช้แล้ว เราเมินมันแล้ว ทีนี้ พุ่งไปลูก ปกพอยไม่ได้อะ กุมขมับแป๊บ ของมันแรงอยู่แล้วนี่เนาะลืม <laughs> ถ้าปกพอยมา เข้ามาแบบเมื่อกี้ตายหมดนะนั่นน่ะ ยกตัวอย่างเช่นอ้ายอย่าค้างสิแบบนี้นะฮะ โอเคครับผมมาเราก็มาต่อกับในเรื่องเซล่าต่อเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเรา มันใกล้แล้วแหละนะฮะ ใกล้ที่เราจะไปประชดากับแม่นีมแล้วนะฮะแต่ก็อย่างที่คิด แม่นีมตอนนี้น่าจะโดน nerf ไปพอสมควรแล้วล่ะ <laughs> ไม่นะ ทำไมคุณแม่ถึงเป็นเช่นนี้1 2 3อุ๊ยเหนื่อย ฉันเหนื่อย stamina มี200เองเหรอลูก เอาเพิ่มอีกสัก100ได้ไหม อีกสัก100 200ได้ไหม ไม่รู้ว่า stamina หายไปไหนหมดนะฮะ แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วเนี่ยลูก ว่าแต่ทำไมผมใช้ skill ไม่ได้อ่ะ อ้าวใช้ได้นี่หว่าแต่ทำไม มันไม่ขึ้นโชว์แสงแล้วเนี่ยโอ้โหงง งงในงงสุดยอดงงโอ้ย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 นั่นไงนั่นไงนั่นไง เริ่มจากพุ่ง2ที6 point 2ครั้ง ตามด้วยพุ่งพอยอีก2ครั้ง ใช้เปลืองมากลูก บอกเลยใช้เปลืองมากนะฮะเมื่อกี้ แหมของดีก็ต้องใช้นะฮะ โอเคไปพุ่งไปลูก โอ้โห อันนี้ดูทรงแล้ว มันเป็นเมืองของเราใช่ไหม ไม่รู้สิ อารมณ์มันเหมือนว่ามันน่าจะใช่แต่มันก็ไม่ใช่ อะไรประมาณนั้นนะฮะหนึ่ง อุ้ย ฮันแน่ ไอพวกนี้จะมาหลอยหลังเหรอฝันไปเถอะ แสดงว่าไอตัวนี้แหละที่เป็นคนแพร่เชื้อให้เรานะ หมายถึงให้หมู่บ้านเราอะนะ โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ